อธิษฐานเอาเด้อ มันคือสิมีจักชาติ ที่เราสิได้อยู่นำกัน
ไปอองลองอองลอง นะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ
จ้าน้องอีฟเด้อ
นะครับวันนี้ครับบ่าวเอกกับน้องอีฟนะครับมา บุญ บุญปะเรียกว่าบุญวันลอยกระทง
มา
วันลอยกระทง
มา ลอยกระทงค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นบุญสิบสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเนาะน้องอีฟเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้ครับบ่าวเอกสิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับในงานที่จัดอยู่อำเภอกุดจับนะครับ
แม่แล้ว
อ่ะไปน้องอีฟพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง
น้องอีฟสิบห้าเดือน
ไป
ตามน้องอีฟมาเลย
นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศนะครับอยู่อำเภอกุดจับบ้านบ่าวเอนะครับสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เมื่อนี้นะครับในงานเพิ่นมีการจัดนะครับจัดประกวดนางกระทงแล้วก็นาง นกไก่ย่วงบ่น้องเอฟ นางหยังวะ นางนพมาศ
เราไม่เราไม่มีการทำการบ้านมาเลยสักอย่าง
นางนพมาศครับ ไป
เออมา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 
ไปครับพี่น้องครับ
เราไม่ยังไปทางนี้เลยก็ได้
น้องอีฟ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเองนะครับก่อนอื่นเขาเขายังไม่ได้มีกระทงกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
เขาจังไปเบิ่งใน หน้างานเนาะ
<laughs> ไปไปเบิ่งกระทงอยู่หน้างานเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า เร่งด่วนเหลือเกินนะครับ บรรยากาศคลิปนี้ครับเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศอบอุ่นให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับบรรยากาศในงานให้พี่ให้น้องเขาได้สัมผัสน้ำกันพร้อมนะครับพี่น้องครับ
แม่บอกว่ามาถ่ายอยู่ ป้ายนะพี่จะ
ไป นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ นะครับครูบ่าวสาวกับพากันมากัน นะครับ นักเอกครับ มาจับมาจับกันย่างเนี่ย เมื่อกี้เห็นคู่บ่าวสาวจับมือกันย่างไหม เขากับมาจับกันย่างเนี่ย
เราจับกันยางละจับกัน ยางมัน
นะครับเดี๋ยวเราสิให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันเซ็กซี่ นะครับอ่ะพี่น้องครับตามติดเบิ่งเรื่อยๆ น้องอีฟครับ เป็นยังไงครับ ใน
เฮ้
ในการลอยกระทงในปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วบ่ได้ลอยน้ำกัน
พอได้ลอย
เบาเบาเอไปอยู่กับพี่นายสมการครับ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเบาเอ
ไม่ได้ลอยผู้เดียว
ปีที่แล้วเบาเอไปลอยกับพี่นายครับ ปีนี้มีคู่แล้ว ปีนี้พี่นายคงเหงาครับบ่มีคู่ลอยครับ ปกติลอยกับเบาเอได้ปีที่แล้ว ก็รู้สึกว่า เป็นงานใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ ที่ ที่เพิ่นจัดนะครับ
เอากระทงไม่ต้องเอาอันใหญ่เนาะเธอ
คุณนะครับ
เอาอันนี้ก็ได้ จังไหน
ก่อนเดินเท้ายางเบิ่งกัน
แล้ว ตรงนี้เนาะเขาก็มีของขาย มีน้ำมีขนม เขากับ เขากับเบิง ตรงที่มันเป็นตาก่อน
ไปครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเขา ต้องหากระทงก่อนน้องอีฟ
วงสวยงาม
น้องอีฟเอาอะไรไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระทงไหมครับ
เอาเธอ แค่สั้นเอาน้ำมันหรือเอาสอง
เอาอันเดียวร้อยน้ำกัน
มันมาเดี๋ยวเขาไป
แห้ง แห้งสิได้เป็นคู่กัน ถ้าถ้าซื้อถ้าซื้อสองอันร้อยน้ำกันแล้ว กระทงไปคนละทาง มันสิได้แยกทางกัน
แม่นบ่นะ
เขาต้องเอาอันเดียว
เดี๋ยวเขาไปซื้อก่อน
โอ้ขายยังไงเนาะครับกระทงนะครับ
สามสิบจ้าซื้อกระทงร้านนี้ถือเลขมื้ออื่นเศร้าจ้าด้วย
สามสิบค่ะ โอ้
เอ้ย
ต้องฟาวแล้วต้องฟาวแล้ว
น้องน้องอีน้องอีน้องอีฟ้าซื้อดิครับ
มาซื้อเด้อ
ซื้อพอดีซื้อกระทงแล้วเดี๋ยวไอ้พาไปหนาเซเว่น
แม่นบ่
ไปซื้อลอตเตอรี่โอเคเนาะอ่ะลองมืออ่ะ เลือกอะไรครับ เขาต้องเอาอันเดียวพอ ถ้าร้อยสองอันมันสิไปคนละทาง
ซื้อเลขโอ้อันซื้อกระทงร้านนี้ถือเลขมื้ออื่นเศร้า
อันอันนี้อันนี้มีคน ซ้ำกันสามสิบบาท
แม่ค้าอยู่บ้านไหนครับ
อันเดียวกันจ้า
แม่ค้าอยู่บ้านไหน
วัดโคกเกษตร อ่า
<laughs>
สาวันเกิดเกษตรตอนนี้ ร้านดอกไม้ลาดิดาเด้อ
มาครับเอา เดี๋ยวคลิปนี้ครับว่าเอเสียให้พี่น้องนะครับเบิ่งคลิปบรรยากาศยาวๆนะครับความอบอุ่นนะครับ บรรยากาศอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับให้เบิ่งยาวๆกันเลยนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาลอยกับ กับนางเอก นางเอกช่อง เอาอันน้องอีฟเลือกแล้วบ่
เลือกแล้วนี่ไง
ใช่ครับ
พี่ขอกำลัง พี่ขอกำลังจุดเทียน
เอาต่อต่อเทียนให้พร้อมบ่ครับโอ้สามมิว สามมิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยครับสามมิว นี่น้องอีฟบอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่หมิวท่าน เออนี่นี่นี่เจอสาวมิวพอดีครับ
ปิดกู
ได้ป่ะครับ
ได้อยู่
เป็น เป็นเป็นยังไงครับ นี่ครับ น้องอีฟครับ ก่อนที่เขาสี่ร้อยเขากับยางรอเบิงพีเบิงน้องเขาก่อนเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะโชคดีมันมันจ้า เราไปลอยเลยนะ เรานี่
เราเดินก่อนได้ไหมย่างก่อนย่างก่อน
ไปตามสบาย ไปพอกันดู ค่ะ ไม่กี่ถืออะไรบอก
น้องอีฟถือเลยครับ
จ้าสามสิบ
ไปเลยครับ
สามสิบบาทค่ะสามสิบ
ไปครับพี่น้องครับตอนนี้น้องอีฟกา
ตอนนี้เขาก็ได้กระทงแล้ว
ได้กระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกับสีผ้าพี่น้องนะครับ
เขาจุดเทียนเราเรียบร้อยตอนนี้เขากำลังหาทาลงอยู่
ย่าง หาท่าลงก่อน ไปย่างไป
คนเยอะมาก
ครับก็รู้สึกว่าปีนี้นะครับคนมาหลายหลายนะครับ นะครับฮะพี่น้องเขา จังเบิงบรรยากาศน้ำกันนะครับเดี๋ยวบ้าอี
เราจะพายางไก่
ฮะ ไปที่ที่มีเราสองคนได้ไหมครับน้องยิบ
โมมี่
ไปปะ
อีโจอีโจเห็นอีโจแล้ว เพื่อนโจมีมีไฟแช็กบอ เอาไปเช็คน้ำตา ได้เสีย คุณนายอยู่ใดเด้อ
ครับอ๋อ ผู้เบาตัวเนี่ย
เจอมู
พอก็มาครับ
คนเนียนอะไร ไอ้ยืม
ฮะ คนลายปะ ไป
ไปทำคอนเทนต์ต่อกัน
สวัสดีครับ มากับใครครับ โอ้มาคนเดียวหาคู่ข้างหน้า น้องเจดครับสวัสดีทักทายน้องเจดด้วยนะครับได้ข่าวว่ามีช่อง YouTube พร้อม น้องเจดมีช่อง YouTube ช่องอย่างครับ เจดพิษณุ Official ครับพี่น้องครับอยู่ ได้คอมเมนต์เนาะน้องเจดไปคอมเมนต์เดี๋ยวไอ้ตึงขอความให้เด้อพี่น้องครับขอขอไปติดตามน้องเจดให้เด้อนะครับเพราะว่าเป็นน้องนะครับที่ทำการทำงานด้วยกันเริ่มต้นทีมงานบ้านนาเขา ร่วมสานฝันมานำกันเนาะน้องเจดเนาะโอเคครับพี่น้องเขาไปติดตามช่องน้องน้ำเด้อครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กับดับเทียนแล้วเรียบร้อย
เจดน้องอีฟดับแล้วใช่ไหมครับ
ดับแล้วอ๋อเธอจะไปร้อยไหน ขึ้นเข้าขึ้นไปเครื่องกันได้
ครับครับ ไม่รู้ว่าซื้อได้ไปใช้ครับ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเครื่องยี่สิบห้าเราเองไป
ไปครับน้องอีฟครับ เมื่อกี้มี เอฟ ซี ทักทายครับ
ใคร
ให้บ้านน้องอีฟอ่ะ แฟร์แฟร์ Channel
อ๋อ
อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับเป็น บรรยากาศมีความสุขมากเลยนะครับถือว่าเป็นเฮ้ย ปีที่แล้วเขากับพลาดเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ มีความสุขนะครับเราจะสร้างให้มันมีความสุขที่สุดนะครับระหว่างเขาสองคนนะครับ โอ้ยน้องอีฟ
คนเยอะปะ
เยอะครับเยอะอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งคนแน่นเลยครับเยอะเลยนะครับหลังจากที่
จัดงานพร้อม
เข้าเบิงนะครับเบิงบรรยากาศที่เพิ่นลอยกระทงแล้วเดี๋ยวเบาเอสิพาพี่พน้องนะครับย่างย่างเข้าไปชมหากินปิ้งปลาหมึกเนาะน้องอีฟเนาะรู้สึกหิวเข่าวไหมครับ รู้สึกรู้สึกว่าหิวเข่าวครับเดี๋ยวสิพาไปกินปิ้งปลาหมึกไปกิน
มันลงบันไดนี่
กินกินใส่กรอกนะครับพี่น้องครับ
มันลงบันไดได้หนึ่งยางเขามายางเขามาแล้วก็ยางอ้อมแล้วก็ยางไป
แม่นครับพี่น้องครับ
มาพี่มาพี่
ฮะ เข้ามาอย่างนี้
เอ้า ผ้ายางมาคือ
<laughs> ไป
ถ้าต้องไปหมองมืดๆบ่
ไปมามา
เดี๋ยวจะไปกิน
ไปเรื่อยๆเฮา โอ้โอ้โอ้น้องอีฟขึ้นได้วะเนาะ
บืนอยู่
ฮะ
เติมน้ำมันมาเต็มอยู่
บ่
เพื่อถ่ายรูปลงกระทง
มานะครับพี่น้องครับตอนนี้ได้ทานแล้วบ่อ๋อน้องอีฟได้เอาไฟกับกับไฟไม่ได้ใส่ครับ
เอา จนเอากระมู
บ่ โอ้วันหัดสูบยาวแม่นบ่
มาละ
<laughs> อ่ะพี่น้องครับตอนนี้ เขาสองคนมาเลือกทาที่ที่มีแต่เราสองคนครับพี่น้อง
คิดได้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขามาลอยกระทงน้ำกันนะครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยบ่ว่างสิบ่ว่างถึงบ่ ไป
เธอเดินไปสิ เราจะ
เอาเอาตรงนี้เนาะ น้องยิบแล้ว
เธอลงไหน
ตรงนี้ก็ได้ครับ เอ๊ะ
หาหมองเห็ดกิ่งลงน้ำจ้ะ
อ่า นี่ครับ เอ้ยน้องยิบเอ้ย อ่ะ
หาหมองให้ได้กิ่งลงน้ำ
ตอนนี้ ได้ทานแล้วครับ
ใครที่เป็นคนเอาลงล่ะ ไม่แคนสันนะ
ได้เสียลง อธิษฐานเอาเด้อ เอา เบ้า ละสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ลูกหลานขอบูชา กราบขอขมาแม่คงคาผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่ ใส่ทั้งกินทั้งอาบ อย่าให้เป็นบาปเด้อแม่ เอา น้องเอฟอธิษฐานมาอย่างไม่กินนะ ฮะ อธิษฐานว่าหยัง บอกให้ฟังก่อน
คำอธิษฐาน อ๋อ มันก็อยู่ในใจนี่ล่ะอธิษฐานให้ทุกคน ให้ทุกคนที่รับชมคลิปของบ่าวเอเนาะยังฮักบ่าวเอให้เบิ่งแล้วก็ติดตามบ่าวเอไปตลอดแล้วก็ฮักบ่าวเอหลายๆบุญกุศลขึ้น
นะครับ
ฮักทุกคนในช่องทีมงานบ้านนาหลายๆ
ครับ นะครับ ในการลอยกระทงครั้งนี้เนาะเขา ลอยหลักอะเพื่อพี่น้องนะครับ สาธุเด้อนะครับขอให้บุญกุศลที่สร้างหรือว่าการลอยกระทงในครั้งนี้ขอให้เป็นตัวแทนของพี่น้องที่บ่มีโอกาสเนาะน้องยิมเนาะที่อยู่ทางไกลแม่นบ่ครับบ่มีโอกาสได้อยู่บ้านอยู่ซองแล้วก็บ่มีโอกาสที่จะได้ออกมานะครับ หรือว่ายากการยากงานอยู่เนาะน้องยิมเนาะนะครับ ขอให้ พยาธิโรคานะครับโรคความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีนะครับอย่ามาใกล้มาไกลขอให้พี่น้องนะครับ สุขีสุขขังมากระตังมิใส่นะครับเนาะ อ่ะน้องอีฟ ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย สาธุ บุรบถึงบ่
โอ๊ย ได้สำเนี่ย
แล้วว่าอีสิลงอยู่
เฮ้ยอ่านมาทางนี้
ไปอองลองอองลอง นะครับ เรียบร้อยแล้วน้องอีปะ หิวเข่าว
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างใน ไปกินปลาหมึกป่ะ โอเคครับไป เดี๋ยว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 สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งตอนนั้นน้องเยี่ยมครับ อ่า ตรงที่เพิ่นมีเวทีไหมครับ
เอา เออก็ทำอย่างยังว่าเป็น
โอเคครับไปตามไปครับพี่น้องครับ
เป็นคนจับเป็นอาสานะครับแล้วก็ท่าน
มาครับหลังจากที่
ท่านชัยศรีตุลาครับ
หลังจากที่เขาลอยกระทงเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาจะมาหากินข้าวได้ไหมล่ะ รู้สึกหิวข้าวครับ
แม่มึงไปใส่
เยอะครับ เยอะ
แม่มึงก็ไม่โผล่
ตรงนี้ไหม เห็นไหม
ท่านถัดไปครับ
ทำไมคนเยอะอยากกินหม่าล่า
เป็นเจ้าของเพจนะคะ
ไป
พี่โจกินยังดี
กุดจับ
น้องอิม
อีสานอินดี้ของเรานะคะซึ่งตอนนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่ช่วงขบวนแห่แล้วนะคะผ่านทาง
อยากกินยังครับ
เฟซบุ๊ก นะคะซึ่งได้รับชมกันทั่วโลกเลยนะคะ
จะหิวข้าวเหรอ
นี่ครับ อยากกินไส้กรอก
ท่านใดสวยยังไง
อยากกินไส้กรอกไหม
โจโค้งเลย ไปตามโจ
คุณธนสิทธิ์นะคะตัดให้แล้วนะคะคุณโจนะคะขอบคุณมากนะคะ
โจมานี่โจ มานี่มานี่โอ้โทษนะครับโทษนะครับโทษเด้อ
ต่อไปครับคุณเผชิญหุ้ยนอกครับ ประธานชมรมจักรยานอำเภอกุดจับนะครับเป็นกรรมการอีกท่านหนึ่งด้านนี้นะครับ
โอ้คือเละเนี่ย
รู้สึกจะจะขาดคุณไทยรัฐ
อ๋อตรงนี้เป็นเลขานุการค่ะทำหน้าที่เดินเอกสารช่วยนะคะ
คนหลายๆครับพี่น้องครับ
ทั้งเก้าท่านนี้ถือว่าเป็น
กรรมการแปดท่านนะคะท่านที่เก้าเป็นเลขานุการนะคะในการรวบรวมคะแนนช่วยท่านคณะกรรมการนะคะ
ซึ่งแต่ละท่านนี้มีประสบการณ์งานด้านนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะครับ
สามสิบปีไหมคะ
สามสิบปีนะครับโอ้โหแล้วก็ที่สุดก็คือการตัดสินวันนี้ถือว่าสิ้นสุดที่ กรรมการ
ใช่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
น้องเกียวนะครับน้องเกียว สัดส่วนอยู่ที่ สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก การศึกษาตอนนี้สำเร็จปริญญาตรีแล้วเป็นบัณฑิตแล้วนะครับ
ลำดับต่อไป หมายเลขยี่สิบเก้า
ตอนนี้การศึกษาระดับ
น้องอีฟครับ
ปริญญาตรี
ทีมงานบ้านนาส่งเข้าประกวดครับ
ความสามารถพิเศษคือรำไทยนะครับ
ความสามารถพิเศษครับ
ร้านณัฐกิจการเกษตรและ
กินเก่ง
ร้านสมรเนื้อวัวส่งเข้าประกวดนะครับน้องเกียวนางสาว
นี่ครับพี่น้องครับน้องอีฟกับกำลังพากัน กำลังพากันชม
สศิยากรทองบ่อ
นี่อย่างนะ นี่นะความสามารถพิเศษน้องอีฟนะครับกินเก่งมากครับดูครับดูครับดู นะครับ
หมายเลขสิบเจ็ดนะคะนางสาวกมลชนก
ในงานแห่งนี้ผู้ผู้คนเป็นหมื่น แต่คนที่สวยที่สุดก็คืออีฟ
อุตตมา น้องโยเกิร์ตนะคะอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะน้ำหนัก
เห็นปะ
ห้าสิบสี่ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร
อยู่นี่คนเป็นหมื่นแต่คนที่สวยที่สุดคือน้องอีฟ
สัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ครับ
แน่นอนครับ
ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับมัธยมศึกษานะครับอยู่ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ความรู้ความสามารถพิเศษนะครับมีความสามารถพิเศษคือฟ้อนรำ
เดี๋ยวบอยสิพาพี่น้องนะครับขอไปเบิ่งนาง นางนพมาศใกล้ๆครับ
ผู้ส่ง
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮายังเลาะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบอยเอสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งหลังเวทีครับเบิ่งสาวงามนะครับเพิ่นมาพักอยู่ด้านหลังครับ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่มเสียงดนตรีให้อีกหน่อยค่ะ
อันนี้คือ อัน อันนี้คือสาวงามที่ขึ้นเวทีเมื่อกี้ครับสวัสดีครับ
เพราะว่า ด้านหน้าเวทีเสียงเบามากเลยนะคะ
ชื่อน้องยังครับนี่ครับ
น้องเชอตองค่ะ
น้องเชอตองจากไหนเนาะผู้ใดส่งเข้าประกวดเนี่ยครับ
ร้านเสริมสวยเขียวหวานส่งเข้าประกวด
อ่าช่วยหยุดดนตรีซาวไว้แป๊บนึงค่ะเพราะว่า
ร้านเสริมสวยเขียวหวานหมายเลขใดครับ หมายเลขสิบสี่ครับโอ้เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
นางรำของเราขึ้นไม่ทันนะคะ
อันนี้นะครับนี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับซื้อซื้อซื้อน้องยังครับน้องยังครับ
เดี๋ยวให้ขึ้นมาครบก่อนนะคะค่อยเปิดก็ได้ค่ะ
น้องสปายจากไหนครับใครส่งเข้าประกวดครับ
ชุมชนหัวขัวน้อยหมู่สองส่งเข้า
บ้านบ้านหัวขวนมาครับเบอร์เบอร์เบอร์เจ็ดเนาะเอานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบาเอกสิพาพี่น้องเบิงสาวงามอำเภอกุจับนะครับพี่น้องกะบ่เคยได้เห็นนะเบาเอกก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกที่มาลุยๆครับอ่ะตามไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
เพลงที่สองเป็น สัญญารักภูรินทร์สองห้านะครับโดยจะ ถ่ายทอดโดยศิลปินรับเชิญเติ้ลอำรุ
การรำมีใช้เทียนประกอบด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
แผนกเครื่องไฟช่วยหรี่ไฟหน้าเวทีนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อสวยมากเลยชื่ออะไรครับ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวครับใครส่งเข้าประกวดเนาะ
ร้านศูนย์อาหารค่ะ
ร้านศูนย์อาหารเนาะหมายเลขใดครับหมายเลขใดครับ
หมายเลขสิบแปด
หมายเลขสิบแปดครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับซื้อซื้อซื้อน้องยังครับ น้องยังครับ
น้องขอป้อนจ้ะ
น้องข้าวป้อน อันไหนอันไหนส่งเข้าประกวดครับเนี่ยครับ
ร้านเนื้อย่างแสงสว่าง
จำไม่ได้เลยนี่นี่ โอ้สวยสวยมากเลยครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวบอกอีกสิบห้าพี่น้องนะครับย่างเลาะเบิงสาวงามอำเภอกุจับเบิร์ดสุปูสุคนเลย อัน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 นี้ดีครับไทยได้ป่ะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อชื่อน้องยังครับ น้องเนยอิอันผู้ใดส่งเข้าประกวดครับเนี่ยครับ
จอนนี่เมคอัพ
จอห์นนี่เบคอัพ อายุเท่าไหร่ครับชื่อยังครับเนี่ยครับโอ้บ้านไหนครับอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านตาเลียน
บ้านตอนเรียนอายุจักปีแล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปีโอ้สุดๆเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเอา ครับผมครับ อันนี้นะครับสวัสดีครับชื่ออย่างครับ ฮะ น้องเก๋อันอันอันผู้ใดส่งเข้าประกวดครับ
น้องเบนชุติวาค่ะ
น้องเบนชุดวิวาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยครับ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปีโอ้สุดๆหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
โอ้เอาสุดๆครับครับครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิงเบิงสาวงามกุดจับเบิร์ดสุโขสุคนเลยครับ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอย่างครับ
หมายเลขเก้าน้องอิงฟ้านางสาวลลิสาณัฐศรีค่ะ
อันอันผู้ใดส่งเข้าประกวดทำนี่ครับ
พี่อายและพี่เป็ดส่งเข้าร่วมประกวดค่ะ
โอ้โอเคครับอายุจักปีแล้วครับผม
สิบหกปีค่ะ
สิบหกปีนะครับเนาะเอาสู้ๆครับสู้ๆครับเอามาทางนี้เด้อวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับซื้ออย่างน้อนี่เนาะ ซื้อแพมเว้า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 เล่าได้บ่ครับ เอาเว้าอีสานนะครับเนาะน้องแพมอายุจักปีแล้วครับ
อายุยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบปี ผู้ใดส่งเข้าประกวดครับเนี่ยครับ
ร้านคุณชัดสังฆพันธ์บ้านสร้างก่อ
บ้านสังกอนะครับเนาะเอาสู้ๆครับเบอร์สิบห้าเดี๋ยวพี่น้องก็จังได้ไปเห็นอยู่บนเวทีอีกรอบหนึ่งครับ เอาเอาคนนี้ครับสวัสดีครับ ครับซื้ออย่างเนาะ
ชื่อน้องสปายจ้า
น้องสปายครับหมายเลขยี่สิบเนาะ ผู้ใดส่งเข้าประกวดครับเนี่ยครับ
ร้านกุจาบส่งเข้าประกวดค่ะ
พุทธจับ
กุจาบค่ะ
โอ้นี่บ่
ใช่ค่ะ
ยี่นี่บ่ครับโอ้เอานะครับอายุอายุยี่สิบดิ
อายุสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าบ้านไหนครับ
เอ่อบ้านหนองโนค่ะ
บ้านหนองโนเอาสู้ๆนะครับเด้อ ขออนุญาตเอาไปลง YouTube ด้วยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออย่างครับ
ชื่อน้องอันอันค่ะ
อันอัน อันอันอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปีผู้ใดส่งเข้าประกวดครับ
วิริยะประกันภัยแล้วก็พี่แม็กพี่เป็ดพี่ป๊อปอายส่งเข้าประกวดค่ะ
อันอยากเห็นผู้ส่งเข้าประกวดได้ไหมครับเนี่ยครับ
ฝั่งนู้นเลยค่ะ
อ๋อนี่เหรอครับ ได้ได้ไหมครับ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือสปอนเซอร์ใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือคนอ๋ออ่าชื่อนี้ได้ยินเกือบทุกคนใช่ไหมส่งส่งกี่คนครับ ส่งกี่คนครับ
วิริยะประกันภัยสาขา
โอ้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 กูจับโอ้โอ้โอ้โอเคครับ
สาขากุจับค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะวิริยะประกันภัยค่ะ
โอเคครับโอเค ได้ครับได้ครับเอาพี่น้องจังให้กำลังใจน้องๆนะครับไปไปดูตัวเองที่ YouTube ทีมงานบ้านนาเด้อ โอเคครับเอาทั้งนี้ได้อไม่ได้เข้าไปในเนาะสวัสดีครับ ซื้ออย่างเนาะ
ชื่อโยเกิร์ตค่ะ
ฮะ
โยเกิร์ตค่ะ
อ๋ออายุจากปีแล้วครับ
สิบหกปีค่ะ
ฮะ สิบหกปีครับร้านผู้ใดส่งเข้าประกวดครับ
ร้านกุดจับแอดทุ่งนามนค่ะ
กูจับ เอาสู้ๆนะครับเด้อนะครับเอาเอาเอาภาพเรานี่ลงไปให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นในเมืองน้ำครับโอเคครับ ครับ เดี๋ยวภายนอกวันนี้เนาะเอาทั้งพี่ทั้งพี่ สวัสดีครับ คนสุดท้ายป่ะนี่ สวัสดีครับ อัน ซื้ออย่างครับ
น้องแต้วค่ะ
ฮะ
น้องแต้ว
ผู้ใดส่งเข้าประกวดครับ
ร้านพี่ฟอร์ดค่ะ
บ่ครับ อันนั้นเซเซสปอนเซอร์อยู่แซบ ผู้ใดส่งเข้าประกวดครับ คนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่ฟอร์ดอยู่ไหนครับ เรียกพี่ฟอร์ดมานี่สิ ข้างหลัง เอานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราอีกสิพาพี่น้องนะครับจังไปตามติดเบิ้งพ่อกันบนเวทีนะครับเนาะ นะครับจังในกับเป็นกำลังใจให้น้องๆไปเรื่อยๆครับเอาจังตามติดไปเบิ้งครับ โอ้ พี่น้องครับเมื่อกี้ ยังมาเบิดนะครับเนาะ อ๋อสวัสดีครับโอ้ อ่าซื้อซื้อซื้อน้องอย่างเนาะครับเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปายค่ะหมายเลขแปด
น้องไปครับหมายเลขแปดครับผู้ใดส่งเข้าประกวดครับผม
บริษัทพิยดากรุ๊ปค่ะ
พี่ยดายุกุจับนี่บ่ครับ
แมนจ้า
หมายเลขแปดนะครับเนาะเอาจังใดพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้น้องไปน้ำครับสุผู้สุคนเนาะเอาสู้ๆครับผู้สาวชาวอำเภอกุจับเป็นตะภูมิงามครับพี่น้องครับเดี๋ยวบอยอีสิทายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับไปเรื่อยๆครับ
ที่ ได้รับใช้นะครับ ดีใจครับ สัญลักษณ์ผู้เห็นจองผ้างานเขียนของท่านเรือเอกกิติศักดิ์นะครับน้องชาย
อ๋อนี่คือเป็นอย่างสี่ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ทำเพลงนี้กับเพลงนครกุจจับ
สาวๆสวัสดีครับ สวัสดีครับเหนื่อยไหมครับ
แล้วพี่ชายครับท่านนายกชัชวานก็บอกว่าต้นพี่มีงบอยู่ส่วนหนึ่งส่วนตัวนะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม สวัสดีเอฟซีหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำให้พี่หน่อย นะฮะเดี๋ยวพี่จะหานักร้องมาร้องหรอกว่างั้นนะครับให้ผมร้องไกลก่อนแล้วก็ทำดนตรีบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงของผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่า
เมื่อยป่ะครับ
เอาจริงแล้วต้นร้องนั่นแหละ งานเข้าผมอีกแล้วนะฮะก็เลยไม่ร้องให้
อ่านะครับครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศน้ำกันไปเรื่อยๆเบ้าอีกอะ
เรียบเรียงเสียงประสานให้บันทึกที่ห้องเสร็จสรรพอะไรนะครับ
พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับ
ก็ได้เป็นเพลงสองเพลงเป็นเพลงที่ส่งเสริม
เป็นจังไงครับพี่น้องครับหลังจากที่ได้เบิ่งนะครับ ภาพบรรยากาศนางนพมาศแล้วก็ บรรยากาศนะครับ ของ พี่น้องผู้เพิ่นมาเที่ยวเนาะน้องยิบเนาะ
แม่น
นะครับ วันนี้บ่าวเอกกับน้องอีฟกับสีพากัน
แต่คนก็สิหลายนิดนึง
กลับบ้านแล้วนะครับคนก็หลายหลายครับพี่น้องครับก็ถือว่า แตกตื่นตาน้องเอฟถือว่า ปีโดนเราบ่ได้มาร่วมงานนะครับถือว่ามาครั้งนี้กับแปลกตื่นตา
คิดว่า ปีนี้จะใหญ่ขึ้น <laughs> ปีนี้สิคนหลายขึ้นกว่าเก่าแหม
แมนแมนครับแมนครับ คนหลาย
ปีก่อนหน้านี้ก็ยังแบบซอบๆอยู่เด้ยังคนหน่อยๆอยู่บางๆอันนี้ก็คนหลายจนบ่มีหม้องจอดรถทุกคนคิดเอารถอำเภอบ่มีหม้องจอดรถ
ครับ เอาน้องเอฟเป็นโอกาสดีแล้วเขาได้เอารถมาจอดข้างในแล้วนะครับก่อนนี้เขาสิกลับบ้านนะครับให้น้องอีฟไปกราบขอพรหลวงปู่แก้วเพื่อพี่น้องบ่ นะครับ
จั่งใดเราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ
แมนแมนครับหลวงปู่แก้วนะครับถือว่าเป็นพระพุทธรูป องค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พี่น้องชาวอำเภอกุจับเคารพบูชานะครับเคารพนับถือครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องนะครับไปกราบไหว้ขอพรนะครับ
เอามาอ้าย เอาฟรีมาละให้โจพร้อมบ่
ครับ ให้โจพร้อม อ่ะ นี่ครับ เพิ่นจุดเทียนที่กลางไว้ ให้เฮาจุดตรงนี้ โจมาอ่อนธูปเทียนไหม
อุ๊ยบทเธอบ่ได้หยิบ นี่เอาให้
นะครับ สาธุเด้อนะครับ บารมีขององค์หลวงปู่แก้ว ซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดนะครับ บารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษาพี่น้อง ปกปกปักรักษาบ่าวเอนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้พรนี้จงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับทำบุญเพื่อเหลือเฟือฮอดพ่อแม่พ่อแม่อยู่บ้านสิคอยถาเบิ่งบุญนะครับอ่ะ สาธุเด้อนะครับ ไปวางดอกไม้นิดหน่อย
ให้น้องอีบ้าให้ได้หรอ
วางเลยครับ ป้าย บ่ได้ขึ้นไปกราบข้างเทิงครับ เพราะว่า
พอเขามีเวลา
อันเพิ่นเพิ่นมีเวลาในการเข้ากราบนะครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นปิดไว้
อันนี้คือ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าวิหารขององค์หลวงปู่แก้วนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอสิซูมให้เบิ่งนะครับ องค์หลวงปู่แก้วคือองค์ด้านในครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ องค์หลวงปู่แก้วครับ ครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาพร้อมด้วยน้องอิฟนะครับกะขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับ เขามาเบิงเขามาให้กำลังใจเฮาทั้งสองคนน้องอิฟครับ อ่า เป็นไงครับได้มาลอยกระทงเราเป็นไงได้มาทำบุญเรารู้สึกยังไงครับ
อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
ครับ
อิ่มจน
อิ่มจนอ้วน <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> หยอกเด้อ
ความรู้สึก
หักดอกจึงหยอกเล่น
เออน่าเออน่า
อ่ะอ่ะยืนนี่ละก่อน
อ๋อเพราะมันมีแสงนี่เอง
ครับ ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าทางบ้านนะครับน้องอิบ
กะแม่อีฟกะขอขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าเนาะที่เขามารับชมมาติดตามบ่าวเอแล้วก็ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันลอยกระทงเนาะเป็น วัน ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
สิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง นะครับ
กะมื้อนี้กะขอให้ทุกคน สุขสมหวังเนาะไผได้ไปลอยมีโอกาสได้ไปลอยกระทงกับครอบครัวหรือว่าคนฮักกะ ขอให้มีความสุขหลายๆ
นะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอกก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเอกกับน้องอีฟตลอดนะครับบ่าวเอกเห็นทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องเขามาแสดงความคิดเห็นเขามาติชมได้เนาะน้องอีฟเนาะเขาพร้อมที่สิปรับปรุงแก้ไขน้อมรับความคิดเห็นของพี่น้องไปดำเนินการต่อนะครับ
แม่น
ไปดำเนินเพื่อจะปรับปรุงแก้ไขพ
อีกอัย่าง
ฒนาคลิปของเขานะครับ
อีกอย่างหนึ่ง น้องอิบสิพยายาม พยายามลดความอ้วนให้พ่อแม่พี่น้อง
มีคนคอมเมนต์หลายวะพี่น้องคอมเมนต์ให้น้องอีฟลดความอ้วนวะ
เยอะมาก
ว่าเอาเป็นกำลังใจให้น้องอีฟนะครับ แบบนี้ถึงอ้วนพี่ก็รักอีฟนะ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ